จอยดีครับพี่น้องจอยดีครับอจอยดีครับเออจอยดีครับโอเค okay. มากินน้ำพิดน้ำผึ้งจันแรงใส่ถุนเน่านะครับเราก็จะมีอ,อ่าผักกาดแบบนี้เลยนะครับอืมโอเคมา,าครับอ,อ่นดูให้กากระนั่งจ้าปีปังก้ามัก <laughs> กยวว <c oughs> ม<า> <laughs> ก,มกันก๋ายว่ามากากระฮะเมื่อกินข้าวเนื้อเหน่อยกั ขปะนะครับจ้ากองตัวป่น่าให้ไปกินกับน้องดื่นในในในน้องดืนวันนี้น้องดึนไม่ไม่ออกกองแล้วหมาอปังแล้วก็หมาอสวยนะฮะกินเลยนล้วคิอหม้อถมาคือพงอร่อย กินยามาไปนะข่าวชสตีค่ะเขาไล่ครับเขาไล่แบบหอมๆพักล้วยแบบสดก็มีนะอันนี้อันนี้ตัวมานยิ่งยาวย อ,อกั้โอุ้ยฮืรูว่าบรนยากาศก็เลยเจอคราบไม่แดดไม่ร้อนมากืม

ถ้ามีไม่งามเนี่ยต้องเฮ็ดหูวสัตว์อ่ำต้องเฮ็ดหูอะไรนะดินเดี๋ยวสับพักไม่ยามฟองปอกก็ตั้งไม่ปลกว่างเขาถ้าปุวกปบปบม,ม,มันมันมันอร่อยมากครับ มามา,มาจากไหนเนี่ยมาน่ <Thank you. S 1> ากิน,น <No way. S 1> เหรอป้ามวนน่ะตัคร้าก่อนรัวข้บอืม

ือเคกูได้ะอ้บ้างไอ้บางที่ไหนมาอย่า,ยายพูดตันโดแบบนี้ว,วะไ่จ๊ะอาจายกินข้าวนำหนาให้น้ำทินใหฮัมม

bà mẹ ngọc. A mẹ kèo ngọc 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 เ,มเนะไม่แค่กนแยลก็คือเนี้ยน้มันได้นุง่งผื่นต่อยอะ่ะกันก็นจ,จุบ้องเพียนๆนะ่ะทำต่อยหิจุบอะ่ะอืมง่ววานเลอย่าไม่กวนใจเลยหง Ha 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 อ่ะป่ะนี่นี่นี่ไม่ได้เนี่ยอันนั้นมันใหญ่นะเอานี่อันใหญ่เออมันเป็นก๊าบขนาดนัเนี่ยหายห้องอ่ะมันกัดเยอะอ่ะผักไผ่นะครับคลิป คลิปที่ไปเอาผักพายก็นี่คือผักพายธรรมชาตินะฮะไม่ได้ปลูกเดี๋ยววาดมลเขาเรียกผักผักกันจ่อนะฮะเหมือนช้อนอะ่ะจ่อเขาเปียกบะช้อนเหม,มือนช้อนกลางไหมก็เหมือนช้อนกลางนะเอมมเอใชอ่ช้อนกลางช้อนซ้อมอ่ะซ้อนเรียกว่าคู่กับซ้อมอะ่ะเหมือนกันใบมันอะ่ะ วยลวงวยลวงเนยพี่นพริกตาแดงกันมาสะโถลินสะโถลินให้มันเผ็ดเพชดมาทั้งคนเหมมว่ะบอกกินเสร็จแล้วค่อยพูดแต่ว่ามันก็อดที่ไปเลยรสชัดอืมว่าอะไรอะไรอเงี้ยเกาถึงเรื่องผักเรื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่น้องบางคนก็อยากฟังมวนพูดว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของมวนคือพูดไม่ชัดอะไรเงี้ยเพมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตวัวสวบหรือมันไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะพี่น้องดีแตวก็เขียนไล้อา่านออกภาษาไทยนะครับ

โอเคครับพี่น้องเนาะม้วนซีวิ่ปก่อนได้หลังเรียนนะเดล่าพี่น้องไปก่อนครับสำหรับคลิปกินน้ำพริกนะครับเพราะว่า10นาที11นาทีแล้วนะม้วนก็ขอตูวลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับแต่ว่าน้ำพริกยังไม่หมดนะครับขอกินผักเล่นกับน้ำพริกก่อนแล้วก็ผักกดติดแชร์กดติดตามมวนซีวิ่ก็ได้หนังแล้วนะครับตั้งในแฟนเพจและในยูทูบนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากมากที่ติดตามกันตลอดมานะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มีข้อสงสัยจะใช้ยังไงก็คอมเมนต์ล้านๆนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณจริงๆครัับบดีคร จะดียครับก่อนจะดียครับโอเค